บทที่ 18 เรียกว่าพี่ใหญ่ เท รถสปอร์ตควบคุมหญิงสาวตรงไปที่ด้านข้างของหัวรถจักรวังเซียนจงพร้อมกับดริฟต์เย็นๆยั่วหัวของเขาและมองไปที่หัวรถจักรหนักที่เขานั่งลง มันไม่ใช่อัศวินในหัวรถจักรที่หนักเหรอ อย่างที่เด็กผู้หญิงพูดเธอกระแทกคันเร่งของรถและส่งเสียงคำราม วังซีอานมองหญิงสาวด้วยความไม่พูดอะไรเขาเพิ่มตัวเร่งก๊าซเพื่อตอบสนอง ฮ่าฮ่าถ้าคุณแพ้คุณจะโทรหาคุณยาย หญิงสาวหัวเราะและเปิดรถอีกครั้งไปที่ด้านข้างของรถอีกสองคันรถสปอร์ตสามคันเรียงกันเป็นแถว ปากของวังซีอานเอียงเล็กน้อยและหัวรถจักรหนักของคนขับของเขาเรียงรายไปด้วย บูม รถสปอร์ตทำเสียงคำรามและวังซีอานก็บีบคันเร่งด้วย 3 2 1 เริ่ม หญิงสาวตะโกนเสียงดังและรถสปอร์ตทั้งสามคันพุ่งออกมาตรงๆ วังเซียนเว่ยยิ้มและไม่ด้อยกว่าประสิทธิภาพของหัวรถจักรหนักที่เขานั่งลงนั้นดีกว่ารถสปอร์ตเหล่านี้มาก ในช่วงเริ่มต้นของการแข่งขันความได้เปรียบของหัวรถจักรหนักอยู่ไกลออกไปและเขาเพิ่มความเร็วประมาณ 180 เท อย่างไรก็ตามรถสปอร์ตทั้งสามคันไม่น้อยกว่า3 ล้านคันและประสิทธิภาพก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน และทั้งสามคนจะเพิ่มความเร็วของรถให้สูงมากอย่างน้อย 223 หรือสูงกว่า วังซีอานขมวดคิ้วเล็กน้อยและเขามองมาเซราติที่ด้านข้าง แต่เขาเห็นท่าทางเหยียดหยามผู้หญิงคนหนึ่ง ถ้าคุณต้องการเล่นให้เล่นกับคุณ วังซีอานโค้งตัวเล็กน้อยและขี่รถจักรหนักเขามักจะต้องหมอบลงและนอนบนรถด้วยลมน้อยและการควบคุมที่ดีกว่า เมื่อฉันก้มหัวคุณหายไป วังซีอานเอียงมุมเล็กน้อยของหมวกกันน็อกและเพิ่มคันเร่งลงตรงปลายความเร็วของมาตรวัดความเร็วเพิ่มขึ้นที่ความเร็วบ้า 200 201 202 ในเวลาเพียง 10 วินาทีเขาก็เพิ่มความเร็วเป็น 280 เท เสียงถนนทอดถูกอัปโหลดจากรถจักรหนักของฮาร์เลย์วังซีอานจ้องหัวของเขาแล้วก็แซงหน้ารถสปอร์ตทั้งสามคันอย่างรวดเร็วและวิ่งเข้าหาระยะทางด้วยความเร็วที่เร็วขึ้น รางวิ่งเร็วมากคุณยายของฉันฉันต้องตามเขา ในมาเซราติผู้หญิงคนนั้นเห็นร่างของวังซีอานหายไปอย่างรวดเร็วและเธอก็โกรธคันเร่งจนจบ ปากแข็งน้อยคุณบ้าและช้าลงอย่างรวดเร็ว หญิงสาวสวยที่นั่งถัดจากใบหน้าของเธอพูดอย่างกล้าหาญ วิญญาณฝ่ายวิญญาณไม่ต้องกลัวเห็นฉันมากกว่าเขา เด็กผู้หญิงไม่สนใจเธอและมองไปที่หัวรถจักรหนักข้างหน้าเธอ เทียบกับฉันเด็กหญิงตัวน้อย วังซีอานมองไปข้างหน้าถึงทางแยกมุมปากของเขาเอียงเล็กน้อย ดีหรือไม่ไม่ดี ในขณะนี้วังเซียนเห็นรถใหญ่เข้ามาจากตำแหน่งทางแยกทันทีใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขากดเบรกอย่างรวดเร็วจ้องไปที่รถคันใหญ่พร้อมที่จะกระโดด ฉันหยุดรถไม่ได้ วังซีอานกลั้นลมหายใจและมองไปที่ช่องว่าง2 เมตรทางซ้ายเอียงเล็กน้อย ซีซีซี วังซีอานเดินผ่านรอยแตกและผ่านรถคันใหญ่ซึ่งหยุด โท ทัดทัดทัด เช่นเดียวกับที่เขาเพิ่งถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขาได้ยินเสียงขัดข้องสามครั้ง ใบหน้าของวังซีอานเปลี่ยนไปเล็กน้อยและเขารีบหยุดรถจักรหนักและมองไปข้างหน้า รถสปอร์ตสามคันทุกคันถูกรถเข็น มันไม่ดีมันจะไม่ฆ่าคน วังซีอานขมวดคิ้วและวิ่งตรงไปที่รถสปอร์ตสามคัน มีหกคนนั่งอยู่ในรถสปอร์ตสามคันมาเซเรติอันดับต้นๆได้รับความนิยมสูงสุดและแลมโบกินีและเฟอร์รารี่คนอื่นๆก็ไม่หนักมากนัก อย่างไรก็ตามผลกระทบที่แข็งแกร่งยังคงทำให้ทุกคนเป็นลม วังซีอานวิ่งไปที่ด้านหน้าของมาเซราติทันที ด้านหน้าของมาเซราติกลายเป็นเศษเหล็กอย่างสมบูรณ์และถุงลมนิรภัยในรถเปิดออกมา แต่หญิงสาวข้างในและความงามนอนอยู่ข้างใน รถของมาเซราตินั้นเร็วที่สุดและรถคันใหญ่ก็เข้ามาทันทีดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องหยุดรถ วังซีอานเห็นประตูรถชนและยืดออก เฮ้ พลังอันทรงพลังของวังซีอานเปิดประตูโดยตรงและเห็นความงามของนักบินร่วมนั่งอยู่บนนั้นและรายงานอย่างระมัดระวัง งั้นเหรอขาของเด็กผู้หญิงนั้นเกือบผิดรูป วังซีอานเห็นหญิงสาวในที่นั่งคนขับขาของเธอถูกกระแทกโดยแผ่นเหล็กด้านหน้าและความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วเป็นที่คาดกันว่ากระดูกหัก เขาเอามันทันทีด้วยความระมัดระวัง ฉันจะโทรหาตำรวจก่อน วังซีอานลงบนพื้นเด็กหญิงสองคนโทรหาตำรวจและรถพยาบาลทันที หลังจากวิ่งไปที่รถสปอร์ตอีกสองคันอาการบาดเจ็บในรถสปอร์ตสองคันหลังดูไม่ใหญ่มากและเขาก็ไม่ขยับ มันเจ็บ ในเวลานี้วังซีอานได้ยินเสียงกรีดร้องที่อ่อนแอและเขาก็เดินไปอย่างรวดเร็วและเห็นหญิงสาวร้องไห้ด้วยน้ำตาไหล วังซีอานมองดูขาที่ผิดรูปของเด็กผู้หญิงและขมวดคิ้วเล็กน้อย ช่วยฉันด้วยเพื่อช่วยฉันฉันไม่อยากตาย หญิงสาวเห็นวังซีอานและพูดกับใบหน้าของเธอทั้งหมดเธอไม่ได้ซุกซน วังซีอานถูกล็อกด้วยคิ้ว การลองกับมังกรสามารถรักษาได้ ในหัวใจของเขาเขาเอื้อมมือไปที่ขาของหญิงสาวและย้ายเข้าไปในขาของหญิงสาวที่จะชุ่มชื้นการบาดเจ็บของเธอ ก๊าซมังกรเข้ามาในขาของเขาและเขาสามารถรู้สึกถึงสภาพภายในของขาของหญิงสาว กระดูกหักและต้องเคลื่อนไหว เขาลังเลจับมือขวาของหญิงสาวไว้ในมือ เธอคนนี้ดีมาก วังซีอานมองต้นขายาวของหญิงสาวร่างที่ดีและยกย่องเขาเขาปรับกระดูกขาของหญิงสาวเล็กน้อย มันใช้งานได้จริงภายใต้ความชื้นของมังกรอาการบาดเจ็บที่ขาของเขาสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามเขาเพิ่งอัปเกรดเป็นสองระดับและไม่มีมังกรอยู่ในร่างกายของเธออีกเลยมันจะชุ่มชื้นในลักษณะนี้เท่านั้น อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ หัวใจของวังซีอานมืด มันเจ็บมันเจ็บหญิงสาวกระซิบเบาๆและน้ำตาก็ไหลออกมา โอ้ผู้หญิงคนนี้ถ้ามันไม่ได้สำหรับฉันขาของคุณจะถูกยกเลิกเพียงแค่ให้ฉันโทรหายายของฉัน วังซีอานมองหญิงสาวและคิ้วของเธอหยิบมันขึ้นมาเธอยิ้มอย่างมีเลศนัยและพูดว่า อาการบาดเจ็บที่ร่างกายของคุณหนักมากฉันสามารถช่วยคุณได้ตอนนี้ ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย สติที่เจ็บปวดของหญิงสาวตะโกน ช่วยคุณแต่คุณต้องโทรหาพี่ใหญ่ถ้าคุณไม่โทรหาฉันฉันจะไม่ช่วยคุณ วังเซียนหยูจ้องที่เด็กผู้หญิง ช่วยฉันด้วยว้าว หญิงสาวได้ยินเรื่องนี้และน้ำตาก็ไหลพรวดทันที โทรหาพี่ชายของฉัน วังซีอานบีบขาของเธอและเด็กสาวสั่น พี่ใหญ่ว้าวพี่ใหญ่ช่วยชีวิตฉันว้าวว้าว เครื่องหมายตัวหนอน เท จบตอน